คุณผู้ชมครับมีเรื่องหนึ่งที่ต้องยอมรับหลายคนมองว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาคือขอทาน
ค่ะ
นะฮะเราจะเห็นในกรุงเทพมหานครหรือว่าในจังหวัดที่เป็นหัวเมืองต่างๆอยู่ตามท้องถนนตามสะพานลอย
ใช่ค่ะ
นะฮะปัญหานี้ครับทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับต้องการที่จะจัดระเบียบให้ขอทานนั้นหมดไปนะฮะเรื่องนี้จะมีวิธีการในการจัดระเบียบมากน้อยขนาดไหนแนวทางเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานนี้ครับโดยคุณพิทักษ์พรอินใจดีผู้สื่อข่าวนิวทีวีของเราครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ในครั้งนี้มีการแบ่งเจ้าหน้าที่ออกเป็น 5 ทีม 5 เส้นทางด้วยกัน ซึ่งประกอบด้วยเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่เทศกิจ พบขอทานจำนวน 28 คน เป็นชาวไทย 11 คน และเป็นต่างด้าว 17 คน
และที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือขอทานที่เจ้าหน้าที่จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ทำการเข้ามาจัดระเบียบ เพื่อให้การช่วยเหลือขอทานเหล่านี้ต่อไปค่ะ
ขณะที่ขอทานชายชาวกัมพูชาวัย 31 ปี ให้ข้อมูลว่าได้เดินทางเข้ามายังประเทศไทย โดยหลบหนีเข้ามาทางจังหวัดสระแก้ว และยึดอาชีพขอทานในกรุงเทพมหานครมานานกว่า 2 ปี รายได้แต่ละวันอยู่ที่ 300-400 บาท หากวันไหนโชคดีจะได้มากถึง 700-800 บาท พร้อมทั้งระบุว่าไม่อยากกลับไปที่กัมพูชา เพราะที่นี่มีรายได้สูงกว่ามาก
เรารู้ไหมว่าเข้ามาขอทานที่ไทยนี่ว่าผิดกฎหมายครับเรารู้ไหม
รู้ครับ
รู้แต่ก็ต้องทำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนอยู่เขมรเราทำอาชีพอะไร
ไม่มีอาชีพทำเลยครับ
ก็เลยต้องเข้ามาที่ไทย
ครับผม
เราคิดว่ามาที่ไทยเราจะได้เราคิดจะเอาเงินสักเท่าไหร่แล้วค่อยกลับเขมรนะครับอยากได้เงินสักเท่าไหร่เข้ามาขอทาน
ไม่พูดถึงไปผม ไม่อยากจะกลับก็มีอะไรอย่างเงี้ยถ้าได้เงินเยอะเงินน้อยผมไม่อยากจะกลับอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่นี่ดีกว่า
ใช่ครับ
ด้านนักสังคมสงเคราะห์ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือขอทานเบื้องต้นว่า ได้พาไปยังศูนย์แรกพักที่บ้านมิตรไมตรี เพื่อตรวจคัดกรอง ดูแลเรื่องอาหาร สุขอนามัย รวมถึงการรักษาอาการป่วยทั้งร่างกายและจิตใจ จากนั้นจะคัดแยกกลุ่มและส่งตัวเข้าสู่กระบวนการคุ้มครอง เพื่อทำการฝึกอาชีพ จัดการศึกษาให้สำหรับเด็ก และสำหรับชาวต่างด้าว จะได้มีการผลักดันออกนอกประเทศต่อไป
ถ้าในส่วนของคนไทยเนี่ยเราก็จะเรื่องให้ในเรื่องของการฟื้นฟูในเรื่องอาชีพนะคะให้เข้ารับการฝึกอาชีพตามสถานสงเคราะห์หรือสถานฝึกอาชีพของกรมที่มีอยู่ในส่วนของที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยค่ะเราก็จะพยายามติดต่อญาติถ้าก็มีญาติในเมืองไทยนะคะให้ญาติ เข้ามาแล้วก็เราก็จะผลักดันเขากลับสู่ตม.ซึ่งนโยบายนี้ทางท่านผู้ใหญ่ก็คงจะได้มีการเจรจาหรือตกลงในส่วน นอกเหนือจากตรงทีมผู้ปฏิบัติงานนะคะ
ขณะที่นายอนุสันต์เทียนทองรองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวว่า การจัดระเบียบขอทานเป็นนโยบายเร่งด่วนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของขอทานให้ดีขึ้น
แต่ในส่วนที่เป็น คนไทยเนี่ยก็คงจะต้องมา พิจารณาดูถึงที่มาหรือสาเหตุของการมาขอทาน ซึ่งอย่างที่ได้เรียนให้ทราบว่าถ้าเกิดมา สมัครใจมาเอง อาจจะต้องดูสาเหตุที่มาทำไมถึงมานั่งขอทานแล้วก็ทำไมถึงไม่ประกอบอาชีพอื่น อาจจะต้อง มี ข้อแนะนำเสริมหรือปรึกษาร่วมกันว่าจะทำยังไงให้เขา เลิกการเป็นขอทาน ซึ่งกระทรวงก็คงจะต้องมีแนวทางที่จะช่วยเหลือในการที่จะฟื้นฟูสภาพจิตใจเขาแล้วก็ในเรื่องของการช่วยทำให้เขามีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง แล้วก็พึ่งพาตนเองได้ในอนาคตต่อไปนะครับ
อย่างไรก็ตามหลังจากนี้จะมีการลงพื้นที่ติดต่อกันเป็นเวลา 7 วัน เพื่อสำรวจเก็บข้อมูล พร้อมทั้งประเมินหาแนวทางช่วยเหลือในระยะยาว เพื่อไม่ให้คนเหล่านี้กลับไปสู่วงจรการขอทานอีก กิติพลแดงเกียรติกำจรถ่ายภาพพิทักษ์พรอินใจดี ทีมข่าวนิวทีวี รายงาน
ไมตรีนะคะเป็นบ้านที่บรรดาผู้ที่เป็นขอทานหรือวณิพกเนี่ยเข้าไปก่อนแล้วก็ไปดูว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรบ้าง
ครับ อืม
ถ้าเป็นแก๊งนี่เราก็ไม่สนับสนุนอยู่แล้วนะคะก็เป็นการเรียกว่าทำอาชีพที่ไม่สุจริตแต่ถ้าเป็นคนที่เป็นขอทานโดยที่ไม่มีบ้านต้องช่วยเหลือตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ คือไม่มีจริงๆบางคนเราเห็นเป็นคนพิการขาแขนอะไรอย่างเงี้ยนะทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วอันนั้นก็เห็นใจแต่มีแขนมีขาแล้วก็มาขอทานอันนี้ไม่เห็นด้วยเลย
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ เราไม่เห็นด้วยใช่ไหม
ครับ
ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือคนเร่ร่อนนะคะที่ต้องฝากทางกระทรวงพัฒนาสังคม
ครับ
ดูแลด้วยนะคะเพราะว่าปัญหาคนเร่ร่อนในกรุงเทพมหานครหรือแม้แต่หัวเมืองใหญ่ๆก็เยอะค่ะเร่ร่อนจากปัญหาทางบ้านเป็นคนสูงอายุไม่มีรับบ้างสติไม่ดีบ้างเหล่านี้ก็เป็นปัญหาสำคัญที่ต้องแก้ไขเช่นเดียวกัน
อืม เยอะเหมือนกัน ครับ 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 นะก็ฝากดูแลด้วยนะครับ
ค่ะ